มะเขือใกล้สิสุกแล้วสะลุงสิเอาเห็ดใส่พี่น้อง สบายดีมาพ่อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งมื้อนี้สาวรุ่งจะมาเฮ็ดแกงอ่อมไก่ใส่เห็ดออรินจิพี่น้อง เบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งนี่เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ อาจสิมีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเสียงไก่ขันพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดกินตอนเช้าพี่น้อง ไก่ยังขันยังบ่แล้วอยู่พี่น้องไก่สาวรุ่งใส่น่องไก่พี่น้อง น่องไก่ น่องไก่น่องหนึ่งเนาะ เห็ดออรินจิ เห็ดออรินจิหรือว่าเห็ดชิเมจิบ่พี่น้องโอ้ยสะลุงก็ลืมชื่อละขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มีสี สีน้ำตาลแล้วก็สีขาวเนาะเห็ดดอกน้อยๆนะพี่น้อง จะมาเห็ดแกงอ่อมแซ่บๆใส่ไก่นะพี่น้องเนาะ ก็สิมีบักเขือ สะลุงใส่บักเขือสามหน่วยบ่ได้เล่นบักเขือหลายเนาะก็มีบักพริกเป็นหน่วยแน่แล้วก็มีต้นหอมแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้าวเบื่อสะลุงก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิมีหยัง สะลุงก็ตำหัวสิงไคหอมแดงแล้วก็พริกแห้งพี่น้อง เครื่องแกงเนาะ สะลุงก็ข้างหม้อพี่น้องข้างหม้อ แล้วก็สิเอาเครื่องที่เขาตำในขั่วเนาะ ขั่วเครื่องแกงก่อนให้มันหอม ขั่วเครื่องแกงมันหอมแล้วสะลุงจะสิเอาไก่ลง ดังเตาถ่านพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆเลยเนาะดังเตาถ่านเลยขั่วเครื่องแกงหอมแล้วก็สิเอาไก่ลงพี่น้อง ขั่วไก่มันหอมหรือว่าเริ่มสุกหน่อยหนึ่ง เสียน้ำลง เอาน้ำใส่ เอาน้ำไก่ถามันสุกเนาะบัดนี้พี่น้อง หม้อกับฟดแห้งเลยพี่น้องสาวรุ่งสิใส่ใบขี้หูดหรือว่าใบมะกรูดเนาะ แล้วก็สิเป็น เครื่องปรุงไปเลยเนาะไปผงชูรสพี่น้องผงชูรส ก็ปรุงแบบบ้านๆเนาะนี่แหละพี่น้องบ่มีหยังยากอย่างเนาะพี่น้องปรุงง่ายๆเป็นอาหารง่ายๆเนาะ มีใส่เกลือลงหน่อยนึง แกงอ่อมนี่เน้นปลาแดกเนาะหรือว่าปลาร้านี่หอมแซ่บเลยพี่น้อง จะลุงสิใส่บักเขือพี่น้อง ใส่บักเขือลงไป เขือสุกจักหน่อยก็สิใส่เห็ดนะพี่น้องเนาะ ใส่บักเขือก็บักพริกลงไปพริกเป็นหน่อย สลุงสิบ่ใส่น้ำหลายเพราะว่าเดี๋ยวใส่เห็ดแต่ก็สิมีน้ำเห็ดออกเนาะ โอ้ยหอมหอมพี่น้องหอม มะเขือใกล้สิสุกแล้วสลุงสิเอาเห็ดใส่พี่น้อง อ้าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมามามากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ตาแซ่บเป็นตาแซ่บ อาหารบ้านๆนี่แหละพี่น้องพี่น้องเอ้ยสไตล์บ้านๆ จะเป็นอาหารบ้านๆสไตล์สลุงนะพี่น้องเนาะเป็นอาหารง่ายๆ แกงอ่อมเห็ดใส่แกงอ่อมไก่ใส่เห็ดชิเมจิพี่น้องโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกอีกแล้วพี่น้อง นี่ จักหน่อยสลุงก็จะใส่ข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันสุกหรือว่ามันยุบลงซะก่อน สลุงจะเอาข้าวเบื่อที่ตำไว้ลง เห็ดเข้มข้นตัวตัวเนี่ยจังแซ่บนะพี่น้อง คือแกงหน่อไม้ ใส่ข้าวเบื่อหอม เห็ดแบบบ้านเฮาแบบธรรมชาติบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง โอ้ยมีอายมีควรเห็นบ่พี่น้อง น้ำเห็ดก็ออกพี่น้อง สลุ่งบ่ใส่น้ำมันบ่น้ำเห็ดออก เดี๋ยวสิซีมมึงเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิซีมมึงก่อน เติมน้ำปลาแดกกันจากจางพี่น้อง อ้าเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำมันฮ้อนนะพี่น้องเนาะ เอาผักบัวลงสุกแล้วพี่น้อง ใบผักบัวลงแล้วแล้วสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว แล้วแล้วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ แกงอ่อมไก่ใส่เห็ดชิเมจิพี่น้องหอมหอม เป็นอาหารบ้านๆอาหารอีสานอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ มามามากินข้าวน้ำบ่าวน้อยสาวรุ่งเด้อฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศต่างแดนเนาะ สาวรุ่งก็ขอขอบใจเพื่อสุขุทุกคนที่เขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่ง สาวรุ่งไปซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สาวรุ่งก็ไปเบิดสุบ้านแหละ ผู้ใดเขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ